จักสิกินเพียงมื้อนี้ คิดหาแนวกินก็บ่พ้อ ได้ขี้เหล็กมื้อนี้พี่น้อง ต้มแล้วเรียบร้อย เฮาสิบ่ตำ เฮาสิแกงเป็นใบเลยเนาะ ก็ได้หั่นหมู ซื้อพริกแกงมานี่ 10 บาท สิแกงกะทิใส่ขี้เหล็กเด้อมื้อนี้ ไป กำลังสิแกง จักสิกินเพียง คิดหาแนวกินก็บ่พ้อ คิดได้อย่างเดียวก็คือแกงขี้เหล็กนี่แหละ มา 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 กำลังสิแกงขี้เหล็กจ้าทุกคน มาเด้อ มาเด้อ แกงขี้เหล็ก <coughs> โอ้ย เจ็บคอ ผัดหมู สิใส่แกงขี้เหล็ก ตอนนี้เราก็ผัดหมูให้มันสุกซะก่อน แล้วเราก็สิใส่อันพริกแกงลงไป ป้าแม่มเอาอันพริกแกง เอาหนังยางหัดไว้แล้วยัดใส่โต๊ะไว้ เดี๋ยวมันเสีย <coughs> อุ๊ย <coughs> สุนหูดังแฮงเลย ได้เอาขี้เหล็กลงใส่แล้ว เฮาสิปาให้มันนั่นพดก่อนเนาะ แล้วเฮาสิเอากะทิใส่นำหลัง กะทิกล่องเฮากะนี่เด้ เดี๋ยวรอให้หม้อมันพดก่อน เพราะว่าเฮาผัดหมูสุกแล้วเรียบร้อย ตอนนี้ก็รอถ่าหม้อมันเดือด เฮาจั่งสิได้ใส่กะทิลงนำหลัง <coughs> แกงขี้เหล็กจ้า ใส่หมู มื้อนี้บ่มีสามชั้นมื้อนี้ ถ้าแกงใส่อันหมูสามชั้นมันสิแซ่บ มันสิมันๆ หม้อกำลังพด เริ่มหอมแล้วเว้ย รอถ่าอย่างเดียวนะจ๊ะ แม่น้ำแกงก่อนนะ แกงขี้เหล็ก ทีแรกนั้นเก็บอันนี้มาแล้ว เปล่า ไม่ได้คุยกับป้าแหม่ม ไปเก็บใบยะนางมา นี่ ยะนาง นี่ หลายๆ แถวนี้ มีแต่ป่ายะนาง แกงหน่อไม้ แกงเพียง ยะนางเป็นอุ้มเป็นอมแถวนี้ นี่ เป็นเครือเป็นเครืออยู่ <coughs> ทีแรกว่าสิแกงใส่ยะนาง มันหลุด บ่คิดอยากปานใดนะ ก็เลยมาคิดว่า เออ แกงใส่กะทิดีกว่าว่ะ แกงไทยมื้อนี้ แกงขี้เหล็กแบบไทยๆ แกงขี้เหล็กใส่ยะนาง มันกินสองเทื่อสามเทื่อมา มันละบ่คิดอยาก เลยแกงแบบไทยๆ หน่อยหนึ่ง เพราะว่าแต่ละเทื่อ อุ๊ย แตก แต่ละเทื่อเฮาก็แกงใส่อันนั้นตลอดหั้นนะ แกงใส่น้ำยะนางแบบบ้านเฮาตลอด มื้อนี้เปลี่ยนรส เปลี่ยนรสชาติมื้อนี้ สิแกงแบบออกแบบไทยๆ บ่แลแกงลาวเนาะ ป้าใส่น้ำกะทิแล้วพี่น้อง หอมๆ สะบัดเลย มันๆ ตอนนี้ก็สำเร็จเสร็จสิ้นแล้ว แกงขี้เหล็กจ้า ใส่น้ำกะทิเข้มข้นเลยมึงนะ กะทิเท่าบักกล่องหนึ่งเนาะ หอมขนาด สุกแล้ว อันนี้ตักมาซีม น้ำแกง แซ่บอยู่ กินแบบแปลกๆ มื้อนี้ แกงขี้เหล็กใส่กะทิ สันบ่เก็บใส่ใบยะนางมึงนี่ เก็บมาแล้วอันนี้ เอาไว้แกงใส่เห็ด ป้าแหม่มประหยัดใส่ตู้ไว้ ใบยะนางล้างแล้ว มันบ่มีอันน่ะ มันบ่มีปลาแดกหั้นนะ ก็เลยมาแกงใส่กะทิซะมื้อนี้ ขี้คร้านออกไปซื้อปลาแดกกับปานน่ะ มันฮ้อน มันแดด โอ้ย ตักยากแท้ อื้อหือ แซ่บเสย